สวัสดีครับทุกคน ใช่ ผมรู้ว่าทุกคนมีดนตรีในหัวใจ ใช่ เพราะว่าผู้ใดไม่มีดนตรีในหัวใจ ผู้นั้นคืออะไรสักอย่างให้กูจำไม่ได้ มันเป็นคำที่ดีมาก ใช่ ทุกคนจะไม่เห็นหน้าผม หรือคลิปอาจจะยังไม่อัดด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไร ใช่ กูจะพูดไปหมดเลยไอ้เหี้ยชอบเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเรามาดีดนิ้วกัน ใช่ ผมไม่เข้าใจ มันจะมีคนหลายบางประเภทที่แม่งดีดนิ้วไม่ได้ ซึ่งกูก็เคยเป็น ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นไม่พูดแล้วกันไม่ใช่ช่างมัน ใช่ ผมไม่มีปัญหากับการที่คุณดีดนิ้วไม่ได้ ผมไม่มีปัญหาเลย อย่าตีผม ผมขอร้อง ผมขอโทษ อย่าตีผม ใช่ ผมขอโทษ ขณะเพราะว่าผมก็เอาทิชชู่ยัดคีย์บอร์ด ผมขอโทษ ผม ใช่ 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 มันบันเทิงมากๆเลย ใช่ อะไรอีกดี ใช่ เราจะลองหยิบหนังสือ อาจจะเป็นไปได้ว่า ใช่ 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 มันจะมีทริคหนึ่งที่แบบว่าผมไปเจอมา ซึ่งแม่งแบบสุดยอดไปเลยไอ้เหี้ย หลายครั้งผมก็ใช้แล้วแม่งแบบสุดยอดไปเลย คือแบบวันไหนที่คุณท้อๆแย่ๆ มึงหยิบหนังสืออะไรก็ได้เหี้ย มึงหยิบ นี่ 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 ตอนนั้นไอ้ผม เมื่อกี้ผมหยิบ คีบความมั่นใจมากๆ เหี้ย มันคือหนังสืออะไรวะ คีบความมั่นใจมากๆ ยากตอน มึงเอาสติ๊กเกอร์ปิดทับอะ กูเกลียดเลย เป็นโหมดจิตวิทยาได้ คีบความมั่นใจมากๆ ยากตอนนับหนึ่ง ไม่ หนังสือเล่มนี้มันดีเกินไป แล้วลองหนังสือเล่มนี้ กัญชาปกรณัม ไอ้เหี้ย แล้วคุณก็หลับตานะเว้ย แล้วก็เปิดเลือกหน้าซ้ายหรือหน้าขวา แล้วก็เปิดออกมาจิ้ม ไอ้เหี้ย แล้วมันก็บอกว่ามันจะเป็นประโยคที่ตอบคำถามคุณได้ ลองคิดคำถาม 1 บวก 1ได้เท่าไหร่นะ 1 บวก 1ได้เท่าไหร่ เอาหน้าซ้าย 1 2 3 1 บวก 1ได้เท่ากับ มีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นความสุขทางเพศลด โอเค นั่นสุดยอดไปเลย นั่นเป็นคำตอบที่ดีจากกัญชาปกรณัม ใช่ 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 หนังสือเล่มนี้นะฮะ กัญชาปกรณัม ใช่ เพื่อนพ่อยืม พ่อยืมเพื่อนพ่อมาให้กู แล้วเพื่อนพ่อคนนั้นก็ยังไม่ได้หนังสือเล่มนี้กลับไปเลย กูชอบด้วยกัน โอเค ใช่ ขอบคุณครับผม